อันนี้คือ
ไอ้
เขาเขาเรียกอะไรนะครับ
สารพัดพิษ
อ่าเป็นว่านเนาะ
มัน
เรียกต้นละต้นสารพัดพิษ
อ่าต้นสารพัดพิษ ที่ไล่ไล่ไล่ย่างมันมันไม่ใช่ มัน คนละอย่างเพราะในเนี้ยมีวันนั้นที่ที่คุณให้ผมดูอะ
ครับ
เหมือนกันเด๊ะเลย
อันนี้คือต้นสารพัดพิษเนาะ
อ่าต้นสารพัดพิษ
อันนี้เป็นสมุนไพรนะครับลุง
เป็นสมุนไพร
อันนี้ลุงบุญธรรมเนาะลุงลุงบุญธรรมขอเพิ่มมาให้ดูนะครับ
พันธุ์
อันนี้มันจะแก้พิษอะไรได้บ้างครับ
พิษ
แมลงสัตว์กัดต่อย
อ่ามาแสงในในนั้นน่ะมีมันมี บอก
วิธีการ
ก็ใน
ขยี้ขยี้เนาะ
ขยี้ขยี้
แล้วก็ไปโปะไปทาที่แผล
โปะไปทาเป็นพวกสะเก็ดเงินสะเก็ดทองพวกผื่นคัน
สะเก็ดเงินสะเก็ดทองได้ด้วย
อ่า
ผื่นคันเนาะแก้อักเสบเนาะ
อืม